สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาอยู่ที่เครื่องมือในหมวดที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งเราได้ทำการเรียนไป สาม เครื่องมือแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาเพิ่มส่วนที่เหลือกันนะครับ ตอนนี้เปิดไฟล์ภาพที่เราดาวน์โหลดกันมาก่อนนะครับ ตอนนี้ เรามีนะครับ path แถมมาให้นะครับ ใคร ตัว path ไม่ขึ้นนะครับ มาที่ Windows นะครับ ตอนนี้ก็ ลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สังเกตว่าจะยังไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ อลองลบไปก่อนนะครับ ลบนะครับ delete anchor point tool นะครับ ลบ วางตำแหน่งนี่นะครับ ลบไปนะครับ ลบเสร็จปุ๊บ เราจะทำการเพิ่มดูนะครับ เพิ่ม add anchor point tool ตรงนี้นะครับ ก็วางเป็นแนวเส้นนะครับ แล้วก็ขยับกด Ctrl นะครับ ขยับ นี่ครับ ซึ่งนะครับ ซึ่ง ส่วน ที่เป็นเครื่องมือ Pen Tool ที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เพิ่ม ตัว Anchor ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพิ่มแล้วก็ลดได้ด้วยนะครับ ส่วนออีกอันนึงครับ Freeform Pen Tool ก็เช่นกันครับ ก็ ทำหน้าที่ เหมือนกันนะครับ ส่วน Curvature นะครับ ก็สามารถ เพิ่ม ได้เช่นกันนะครับ ตัว Curvature นี่ โดยปกติถ้าคลิกไปครั้งแรกนะครับ จะยังไม่ให้ Handle มานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ถ้าเกิดว่าเราต้องการ Handle มันก็มีอยู่ สอง วิธีนะครับ ก็คือมาใช้ตัว Convert Point Tool นะครับ สร้าง Handle ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเรากลับไปที่เครื่องมืออื่นนะครับ หรืออย่างนี้อ่า เนี่ยครับมาแล้วนะครับ เหมือนว่าสร้างขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ดูต่อไป มันก็จะมีอะไร ประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับ เราก็ต้องคอยตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่าฟังก์ชันนี้มัน ใช้งานยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เรารู้ว่าเครื่องมือไหนมันสามารถทำการทดแทนกันได้ก็ จบครับ เราก็ สามารถใช้ทดแทนได้นะครับ ไม่มีปัญหา อันนี้นะครับ อันนี้แล้วมาดูนะครับ ถ้าเป็นการใช้ตัว Curvature นะครับ อลอง Control ลากคุมไปนะครับ คลิกนะครับ คลิก นี่นะครับ กด Alternate นะครับ แล้วก็ เช็คนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรา จะใช้ Convert Point Tool ให้ดูกันนะครับ นี่ ใช้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ก็ใช้ใช้ตรงฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ขยับไปครับ ตรงนี้ถ้ามันมีแนวที่ไม่สอดคล้องกันเราก็ใช้ Control Alternate นะครับ แล้วก็คลิกอย่างนี้เลยครับ เปลี่ยนทิศทาง เฉพาะเฉพาะตรงส่วน นี้นะครับ ให้มันแยกทำงานแยกกันนะครับ อันนี้ด้วย นี่ครับ เดี๋ยวนี้ลองใช้ อันเดิมครับ Curvature นะครับ คลิกไปนะครับ ตัวนี้มันก็สร้างสร้างจุด สร้างจุดเองได้นะครับ สามารถเลื่อนหาตำแหน่งที่ถูกต้องได้ ลองนี่เลยครับ นี่ครับ ก็เป็นการเพิ่มนะครับ จากฟังก์ชันสำหรับ ตัว Curvature นี่ก็ น่าจะ เรียนไปแล้วนะครับ คุ้นๆเวลาลบก็ ลบไปดื้อๆอย่างเงี้ยกด ปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดนะครับ Ctrl Ctrl Z นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะทำการนะครับ ทำ selection ครับ กด Ctrl นะครับ คลิกนะครับ ทำการ copy แล้วก็เปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์ภาพนี้นะครับ แล้วก็ทำการ press ไป มีฟองนิดหน่อยครับ เนื่องจากเรื่อง อ ระบบสีนะครับ ยังไม่ตรงกันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เข้าเมืองตาหลิว ก็หลิวตาตามนะครับ ระบบนี้ก็จะมาอยู่อันนี้เป็นอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ขยับหน่อย ขยับนะครับ ตอนนี้เราปิดนี่ไปก่อนนะครับ เรามาดูสีนิดนึงครับ จะเพิ่มสีแสงตรงนี้หน่อย ให้มัน ดูใบๆขึ้นนิดนึงครับ ลองเวอร์ดูเล่นๆกันนะครับ ให้สว่างสว่างอ่ะ เพิ่มความจัดนิดนึง โอเค ส่วนนี้ก็เพิ่มด้วยนะครับเพิ่มด้วย แยกๆกันออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ กด alternate นะครับ รอคลิกแล้วก็หรือมาตรง Create Clipping Mask ก็ได้นะครับตอนนี้กลายเป็น Delete ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ลองปรับนะครับลองปรับ เพิ่มเพิ่มลดลดไปอย่างเงี้ยครับ เนื่องจากเป็นโฟกัสนะครับโฟกัสก็จะ จัดหน่อยชัดหน่อย ลอง ลองใส่แสง โอเค ก็ พอให้ มีกลิ่นอายนะครับ ร่วมกันนะครับร่วมกัน หรือว่าอันนี้ถ้ามีความรู้สึกว่าสีเหลืองมันจะเยอะไปหรือเปล่าครับ ก็ลอง color balance นะครับ color balance เหมือนเดิมครับ ใช้คำสั่งนี้เลยนะ create clipping mask นะครับ จะควบคุมเฉพาะ อันนี้นะครับ แล้วก็ ลดลองลดเหลืองนะครับลดเหลือง จะมาอมเขียวๆหน่อยก็ได้ครับให้ให้มัน กลืนกับตัวนี้นะครับ หรือหรือมาฝั่งนี้ดีกว่า แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะตัว ตัวเครื่องมือตัวสไลด์เนี่ยมัน เป็นเหลืองนะครับ เดี๋ยวผิดธรรมชาติครับ เอาประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ เราไปเปิดหาเพื่อนนะครับ หาเพื่อน นี้นะครับ เราก็ดูที่ ผ่านนะครับ กด Control คลิกนะครับ Copy แล้วก็ มานี้นะครับ กดนี้นะครับ Paste ไปครับ ก็ฟอร์มเหมือนกันนะครับ ทำการ edit นะครับ edit ทำการ flip horizontal นะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ Ctrl T เอยังไง ยังไงดีครับ อันนี้นะครับ ให้มีสีสันขึ้นมาอีกหน่อยครับ จะได้ไม่นิ่งครับ น้องคนนี้กำลังจะโดดลงไปข้างล่างนะครับ สูงขนาดนี้ไม่รู้ว่า จะไหวไหมครับ ขยับหน่อยครับ ใช้ลูกศรช่วยครับ แต่อย่าให้เท้าเกินมาครับ โอเค ตอนนี้ แสงครับ แสงค่อนข้าง แรง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ข้างบนมันมี หลังคาที่โปร่งแสงอยู่นะครับ เดี๋ยว ปรับหน่อยก็ได้ครับ เพื่อควบคุมนะครับ ควบคุม ตอนนี้ก็ ลองลดนะครับ ลดหน่อย ลดยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวแสง ค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราลองใช้เครื่องมือนี้ช่วยนะ อาจจะพอไหวนะครับ นี่ ปิดนี้ไปก่อนนะ ก็ กด alternate นะครับ background ดำอยู่ข้างล่างก็ Control delete นะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการ นี่ครับ เราจะทำแค่ส่วนนี้นะครับ กด Ctrl อ่านะครับ กันไว้ก่อนนะครับ ดูดูเป็นไงครับ โอเค Ctrl D ไปก่อนครับ ลองลดนะครับ ลองปิดนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ฟังก์ชันช่วยๆกัน ก็ลดไป ได้ระดับหนึ่งครับ อันนี้อาจจะเอาเอากลับมาก็ได้นะครับ แต่ก็ลองปรับปรับดูครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้ก็ ก็ได้ เดี๋ยวดูลองปิด นะครับ ปิดไปเป็นไงครับ คือไม่ต้องเยอะนะครับ พอเยอะมันก็เหมือนแบบ มันดูไม่ค่อยดีนะครับ ดูไม่ค่อยดี แต่ปล่อยสว่างมากมันก็ขัดกับ ตัวภาพรวมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นี้ก็ ถือว่าเป็นการทบทวน เรื่องของนี่นะครับ ตระกูล เพนนะครับ ตระกูลเพนถือว่าเป็นตระกูลเพนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่ง จะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้กัน นะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งน้องสามารถนำไป ประยุกต์ใช้นะครับในงานต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงพอสมควรนะครับ ในเรื่องการทำไดคัตและสร้างผ่าอะไรขึ้นมานะครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอหน้าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นก็น้องติดตามกันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ